ถูหลบถูถูเจ้ ceksin, aky, ากระมังลงมาใส่นะ้วใช้ใช้ไม้อีกค่ะเออตลาดเยอะชะโนดน้ำไม่บ่เอันยังบดใช่บ่อันฉันได้บ่รุบบ่นี่คิดยังบัดเนี่ยเออเน่คนเนี่ย เออเออออกไปน้ำไลยยังมีหมูเลยเฮ้ยนี่เห็นไหมดีปลาดุงยังอามงามลูกขึ้นีบาดีลูกขึ้นสูงซ้เว่เว่เ่อเอ้ยวัสดีปลาดุงเนอุกสะบายดีทักทายสบายดีเด้อปลาดุ๊กกลุ่มอันอีกแล้วทไมนน่นนี่ อยูเพื่นอยู่ดิอยู่บนี่มนกาิโดงนี่ยละลดลดลลดลดลดมาขมามามารถไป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 อยู่เ้ยขมาให้ลกหยาเดยยายาไม่เกน้องไม่ เทียงทำอย่งางเงี้ยไม่ได้เมื่อยอยู่หามงมระบาดเนาะขอแท้จีมาเพิน่นลุกไปดตะมูฮนะน้าภาพบ้านแม่ช่างเฮ้ยยอดแต่ไม่ได้ขึ้นมากเ,าเ้ยเพิ่นนะนั่นแบบเดียวกันนะฮะมุงค่ะเอาลูาาลกละล,กลูะกละไปะขาไปดุไป เจ็บบ้านี่เจ็บบ้ลูกเจ็บบ่เข่าเช้าได้ติ<อ>ไปข้านายลูกไปข้านายบ่ข่าวบนะ่ข้านายเนี่ยอยู่ชิมอน้ำป่าบ่เมือ่อบ่เนิมป่าเมือ่บอบ่ไปใกล้ไพ่ได้ไปมันกระเด็นใช่ปะ แต่แม่จะตาด่วงกำลังนะยูอ้ไกพอจะตาร่วงกำลังมาไหนแม่ดูกขยะนะยาเฮ็ดบึกขยะขยะชองสาวแสนสุนเหระเดี๋ยวก็หักกัน đi ăn nhùm hùa căn đôi lấy mảng cái đi bò ạ ảo bò vô ngào bò mảng cái này à. à, à, nè Chị đó đồm. Dạ, mày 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 tỏ nữa tí. Lô ma để uống hết tay ao. Thế đâu? Nhục đàng đó, hình đó. แม่มันสูงแม่เอาบ่เทิงเอ้าจะกินยังบ่ละมามาหายแม่เอาหายย่แม่เทิงว่าแม่จะไปตองแม่ไมมมึงหมักอันี้แน่หมักอนี้นะหมักงวงเป็นลูกชับค่ะมันจับรดน้ายห่บอนผู้สาว แน่ม่วงข้ามันจับเบิรบอลลนี่ป้าเดียวสกินนะเนี่ยจุือว่าม่วงนี่กันเป็นโลกเ้ป็นนี่จะเปแก้มันหนกเอปนนจ้างานอกนอกได้ทงเป็นยังยายคนกินด่านมะข่าวบเลย

เธอคุณ <laughs> ดึงดึงเกินไ, <c oughs> ไปไปไง <c oughs> มาไปแย่เราไม่โมมีแล้วแม่แกงแ,แล้ว <c oughs> มาไปก็แย่าดุมต้องไปหรอกมาเด้อ <c oughs> มาไปก็แย <c oughs> า่าอืมาเอาไปสิไปโดด <c oughs> ไปอะไรลหลังเราไปเลยเละคน ไปไปเขาก็ไปอันดีเนาะแม่ยังกงนนี่นะกระดอนมาหนิหบลมเปลี่ยนกลับไปกลับมาอยู่ว่านมทาบนีิตกุตกกลับมามาหนี่วันแรดเอะใช่เนอ bây giờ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  bây này. Hàng một bây giờ độ, một bây giờ bây giờ bây giờ bằng giờ đi nè. Đi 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 bây tay của mình, nghe em bây em bây sao bây sao? Sao? Nè, bây giờ bây giờ cái xí hay, bò. <cười> <cười> ai cửa phải chắc mẹ nhanh chứ thôi Ê nhàng Chị sai say Ừ say Ừ Kép say, Vô Đâu mà nằm ba bò Đâu hả ba sưu bó หาปลาสูตตวบอไปบอไปบอไปหาปลาสู้ไปบอฮะใหญ่กันดีเลยใหญ่ของดินกันเคุอนองเอื้อยฉันว่าใหญ่ของน้องนั่นก็แเล่นเลยเ่อน้องกั่งยันของไ้ก็ห้ยแบบนี้สองคนหนึ่งยุ่มหัวไปยุ่มไปกันมาอยู่เอ้หไยห้น้องนะห้อยู่ เนี่ยเจ้าชู้เจ้าคือถอดเก um ิบลูกฮะจะไปทางนั花花้นได้ดุกเอ้ยหมดมันไหนดุกหมดอ่ะมันกัดตินนะเจ้าจับไปใส่เกิบมาไม่มาใส่เกิบเร็วเร็วมาเร็วมาไหมเดี๋ยวมากัดกัดนะฮะมันจะกัดจะไปใส่เกิดบม่อยากใส่เนาะอั่นอั่นแดนตามกันกันเลยหลังโป้รถ ไหนวัดไปเอื้อยนอกถ่ายอย่างเงี้ยเงี้ยอยตามวงในมุกเดี๋ยวช้าน่องอยู่ตามหัวมาอยู่เดี๋ยนี่ใช้ตามมั้นี่จักตามบ้าจักบ่อเอื้อยอย่างหมดเจ็บปันใดอืมอืมอืมอยู่ร่างพุ่นขับตาเด้อ ขึินพุนคาตาแล้วดูเอ้ยหั่นหั่นหั่นผุนคาตาให้กันอีกแต่ปั๊บว่าดินบ้านลาบ้านปั๊บปั๊ปั๊อ๋อรถน่ะรถไปซื้อดินเนี่ยพวกนี้น่ะเบิึงไปบึงไปบ้งไปดูป่ะให้ซื้อดินเนี่ยป่ะเบิังอยุ่งไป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 มาไปดูไปมาเลยไปเบิ้งบอไปไปบอไปไว้นี่ไปงอมไปเลย ชิลชิยน totally ี่ยังเนวนะเอ้าเอเอาน่แดีต่กวนมากหมอนียเอ้าเฮยใ่เออนเด่ตามกันฉันเด่กินนียดดูเ้ย กกันแล้วก็ให้เออให้ก็ไปนั่กันอีกทุกต่งกันสึงเจ้านี่นุ่งกันได้เป็นอย่างไรนุ่งกันได้ดีว่าได้บ่เนาะเออบ่รูเนาะแพงกันนะวะเฮ้ยถึงกันกันได้ เดี๋ยวพุ่นขัาตาโย่จะกกับมหาบาังไม้ดุละ่ะเออเท่บังไม้เออเออเออช่องเธอได้อย,ยู่ยย <laughs> หน่อยค่ะกระว่างอยู่ใดนะ่ะเขาคอยตู้ดงอยู่ไดตู้เอืดียด,ยดีไงสาวเ,เขาก็ย่านพวกเขาอ,อยู่ไดเขาก็คอย ตูดลงมาทีละขั้นทีละขั้นเอ้ยหัวน้องแน่ทั้น<ป>นง,ทงนั้นอใช่น้องนะ่ะเออ้นน้องไปดูไปไเอินอยู่ไหมฮะมาป้าน้องนะฮะนะ่ะโอ้ยฉันว่าป้าน้องแค่นี้ โยโอันเหียงอะไรอ่ะนีมือไอ้แล่ะปเฮ้ยบุเบุเเจ็บบุเเจ็บบ่คนเจ็บมากก็มาแอวเมรแล้วบัดนี้ยบุเจ็บบุเจ็บบุเจ็บเมร์เห็นดิกับเมร์เห็นเบียก็ได้แล้วบัดนี้จะได้เห็เมร์เห็นเบียกับชิมานนี่แะ ตามหลังลออแล้วก็เอวนะ <c oughs> แนเน่ไปจ้ะยูาลงน้ำป้าป้าไปบ่ไปลงน้ำป้าไป่ไป,ไปบ่บ <c oughs> ่ไป cô ấy đã hài mẹ luôn nè sáng thay nhàng cái nhang khư luôn anh đi đây anh đi nè bây giờ hơm hả đi ไปเป็นโยนตะกาไปเผาไอ้ชาเอ้ยอนุกาไปได้ได้โยนตะกาสิไปเดี๋ยวไปหาแม่ไปไปให้แม่ไปช่วยกันเห็ดเบียกเอ้าเรียได้เดี่วเออเกือบมีบูไช่หมดนี่ไลยขอแต่จะเกือบหยับยุ้ยเอาฮ้ย มีต้นไมห้หลายนนานนเนี่ยามร่มโดดเนาะคอนไฟอะ่มึงเนี้ลูกเอ้ยอือคอนไฟคอนไฟจะ เงีบเลยเงียบเด้อชงใช้วันนี้ชงใช้เหรอวะตาจุดเหงื่อมันยังคือดุกเฉยบ่ดุกเป็นไผ่มันห่อนล้มันเป็นไผ่ด่าชงใช้บ่พี่ยังเฮิมชงใชเป็นยังคือดุกเฉยบ่เป็นยังคือใหม่บ่ปัง 啊棒棒！棒棒棒！ เมนจะกวดได้เอาถุงอันนี้นตักแกงไม่ใช้ถุงคฮนเดิเดอร์ปั้ม<อ>ปั้มว้าวปั้มปั้มปั้มถอยเลยอถอยถอยถอยไม่ติ๊กตากันเลย มาแล้วบ๊ล่างเด้อล่างเด้อไปสาวล่างให้ดุไปสาวนาเด้อนาเด้อนาเด้วสาวเอ๊ะสาวไปนี่ไปหาสาวลูกไปไปรูปไปนั่งไปไปดิไปล่างน้องไปไปล่างไปล่างไปไปล่างมือไปลูกไป อย่คุณได้เออเอออกระมังน,น,นากัดิดน้ำเลยติอเออในเวลาดิดเลยิถูรูกถูถูเจ้ากระมังนงมาใสา่้วใช้ไม้อีกค่ะเออสาลาดยุ่นนยนะ,ะน้ะไมหมออันยังบใช่บะเลยอสันได้บ่รุบบ่ ơi, ờ, chị đang thổi bơ. cái cặp bông này, phuận bớt cặp bông này nhé. nham anh nham anh nham ông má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 . anh, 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 เออพ่อว e, <ım. S 2> ันนี้พ่อลูกไปวันนี้ไปพ่อพ่อนี่วันนี้พ่อลูกไปพ่อโนลูกเนาะบ่ไเนี่ยแย่งไหนได้หันอย่าไปช้างบ่หันหันหันแม่กันจิปิดน้ำป่านี่นะมาเท่านั้นติบดีแม่กันจะตีกันเลยค่ะมาลูกมาวันนี้มาหันหันหันเนื่อยก็ช้าง บ่เท่านั้นโอเก่งก็ชนะสิคะคนแอนคนอ่อนแองก็แพ้ไปค่ะดีใจดีใจดีใจที่ได้หายว่ะอันเป็นยังไมาะเออพอแล้พอแล้วพอแล้วพอดิ่งกระยาดุใช้ดุใช้ ได้เวลานอนแล้วมณ์นเนี่ยน่ะนุก,กเสียงแซวแจวยิ่บินพึกพึกมา้อือถึงเวลากลับ,บั้นกับซองแล้วนุกกับมึงเนี่ยน่ะไปหากินแล้ว <c oughs> ตอนแรกก็มานอนข้ามซามาก,ก็ไปหากินใหม่ <c oughs>

ใส่กระดุกคอเพิ่นเฮ้ยนอนใส่ดุอันนี้ไม่ได้ใส่นมัสมีไรอันนี้เป็นเห็ดปลาเรศสีแดงบ่อันนี้ใส่ตอนนี้ถุงใส่ไม่ใส่ปลาเรศเอ้เอ๊ะนี่นะไม่ได้ใส่ปลาเืศโอ้ชัน้าวเนาะงอแงอยากนอนไหนดโอ้หูทำเป็นจุ่มหนูดูดถึมถึงจะบอก มามาขับใจขับใจบาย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 เี่อหามอุกนไปเลยจะฉากผามาจุอันนี้ได้จุกย่งไงจายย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  จุกปะไปอาบน้ำนอนปะปนปะได้าะเนี่ป๊าตัวหนุกอืมมีอะไหลายมคือนั่งกวากขว้วเลยเออบัดห่างบัดเกี่ยวบัดจุมบัดเหนื่อยเคแถนนล้ไห้าเมื่อเ้ากับปะทำเลยลูกเนาะสบายดีป้าลูกยังลูกเอ้ยบายดีบายดีลูกบายดีเราไปใช้บัตรไโดดจากเมื่อน้ำมาลูกบ่เคทำให้สป้าลูกไปก่อนเลยพบกันขิ้หนาที่นี่สบายดี